สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดี roaster ทุกท่านนะครับ ตัวนี้เป็นชุดหัวเผาของพี่โอเนาะ ชุดหัวเผาของเครื่องคั่ว 5 กิโล ยี่ห้อดังของเยอรมันนะครับ ซึ่งตอนที่ผมไปที่ปทุมธานีพี่โอได้แจ้งไว้แล้วก็ผมได้ไปดูหน้าเครื่องด้วย แล้วก็ เขามีปัญหาเรื่องหัวเผาครับ ก็คือ ตอนที่อยู่เมืองนอกเครื่องตัวเนี้ยใช้แก๊ส CNG นะครับ แล้วก็เปลวค่อนข้างจะสวยเนาะตอนอยู่เมืองนอก แต่ตอนมาอยู่ที่บ้านเราเนี่ยของเราเป็น LPG นะครับ เป็น LPG เลยทำให้เปลวไฟที่ออกมาเนี่ยเป็นสีแดงสีเหลืองนะครับ สีแดงสีเหลือง ก็คือ มันไม่เหมาะนะครับไอตัวอะไหล่ที่อยู่ด้านในของชุดหัว burner นี่ครับ มันไม่เหมาะกับก๊าซหุงต้มบ้านเราเนาะผมก็เลยถอดมาทั้งชุดนะครับ อันนี้คือทั้งชุดของตัว burner ของเครื่องพี่แกที่อยู่ปทุมธานีนะครับ อะไหล่เก่าจะอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นอะไหล่เก่านะครับ มันจะมี regulator จะมีวาล์วไฟฟ้าตัวจุด spark ไฟฟ้าของเครื่องรุ่นเดิมยี่ห้อดังเนาะครับซึ่งมันใช้ยากมันติดยาก แล้วมันไม่เหมาะสมกับชุด LPG ที่ใช้กับบ้านเรานะครับ ผมเลยก็มา modify ก็คือปรับจูนแก๊สใหม่ใส่ชุด spark ที่หาซื้อตามบ้านเราได้นะครับ มี pressure gauge มี ตัวนี้ก็จะเป็น micro valve นะครับ ตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยนะครับ ซื้อมาจากเมืองนอกนะครับ ราคาก็กลางๆครับไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกนะ ตัวนี้ค่อนข้างปรับแล้วค่อนข้างเสถียรปรับง่าย smooth กับ pressure gauge ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นของ 5 kPa นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้แกเป็น 2.5 เนาะให้มันละเอียดอีกนิดนะครับ ตอนนี้มันยังหยาบไปอยู่ แล้วก็ใส่ชุด solenoid valve ของ CKD นะครับ ส่วนตู้ control ทำใหม่หมดเนาะ ตู้ control ทำใหม่หมด ก็จะมีตัวนี้เป็น selector switch นะครับ2ตำแหน่งเปิดปิดนะครับ แล้วก็ temp control ตัวนี้สามารถปล่อยสัญญาณ RS 485 ต่อเข้าคอมได้นะครับ นี่เป็นโปรแกรมยอดฮิตเนาะต่อเข้าคอมได้ ไฟแสดงสถานะแก๊สติดแล้วนะครับก็คือไฟติดไฟทำงานปกติอันนี้ไฟแสดงสถานะ alarm เนาะอย่างเช่นแก๊สหมด แก๊สรั่วแก๊สจุดไม่ติดเขี้ยว spark มีปัญหาไฟสีแดงตัวนี้จะขึ้นนะครับภายใน10วิ เดี๋ยวเราลอง test ดู นี่ต่อกราฟนะครับตัวนี้เป็นตัว แปลสัญญาณ RS485 เข้ากับคอมพิวเตอร์เนาะ USB สีฟ้าตัวเดิมที่เคยใช้อยู่ตลอด วาล์วก็จะเป็นวาล์ว แรงดันสูงนะครับนี่เป็น ของเครื่อง5โลนะครับยี่ห้อดัง ครับถอดมาทั้งชุด เดี๋ยวลองเปิดดู ผมลง driver อะไรให้หมดแล้วนะครับ กราฟก็จะขึ้นอยู่เส้นเดียวนะครับก็คือ อยู่ที่บิน temp 28 องศา นะครับตัวนี้ มัน 27.8 เป็น มีทศนิยมเนาะ ตัวเลขที่ขึ้นอยู่ที่ temp แต่ตัวเลขในคอมนะครับในโปรแกรมก็เป็น28มันจะปัดเศษขึ้นไปเลย นะครับ เราลองดูกราฟก่อน เริ่ม กดเริ่มนะครับ กราฟก็จะขยับ นะครับกราฟค่อยๆขยับ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดไฟเนาะ จะปิดก่อน ถ้าเปิดไฟมา spark แล้วมัน เริ่มใหม่ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเริ่ม จุดแก๊สดู นะครับ ตัวนี้ ก่อนอื่น เปิดถังแก๊สก่อนนะครับ เปิดถังแก๊สเสร็จเรียบร้อยก็ลองจุดดู นะครับ เรายังไม่พอดกราฟเนาะ เปิด ไฟติดแล้วนะครับ ไฟที่จูนออกมาค่อนข้างจะเป็นสีฟ้าเนาะ สีฟ้าเนี่ยให้ความร้อนได้ดีแล้วก็เขม่าไม่มีด้วยนะครับ เวลาเราคั่วกาแฟจะ ค่อนข้างจะไม่มีเขม่าติดที่ถังคั่วหรือว่าเข้าไปในระบบนะครับ สีออกจะเป็นสีฟ้า ลองเปิดปิดดูนะครับ ปิด เปิดนะครับ ไฟแสดงสถานะสีฟ้าออกนะครับก็คือทำงานปกติ โอเค เดี๋ยวเราจะลองจำลองดูนะครับว่า แก๊สหมดเนาะเราจะจำลองว่าแก๊สหมด ประมาณ10 วินะครับ ตอนนี้แก๊สดับไปแล้ว มันก็จะ spark เสร็จเรียบร้อยไฟสีแดงจะขึ้นเนาะ ไฟสีแดงตัวนี้จะขึ้นก็คือไฟ alarm แสดงสถานะว่าแก๊สจุดไม่ติดแล้วก็ solenoid ตัวนี้จะตัดเลยนะครับไม่ให้แก๊สเข้าในระบบ solenoid ตัวนี้ก็จะตัดเลย เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็คือ1แก๊สอาจจะหมด2แก๊สรั่ว ในระบบ นะครับหลังวาล์วหลัง solenoid valve ตัวนี้ มันรั่วเนาะ ไฟสีแดงก็จะขึ้นนะนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นระบบ safety ของกล่อง spark นะครับ ที่อยู่ด้านใน นะครับ ลืมบอกไปนะครับอันนี้คือ ตัว thermocouple หรือที่ roaster เขาเรียกว่า probe นะครับ นี่ตัว thermocouple วัดความร้อน อันนี้ของพี่โอนี่อยู่ตรง hot air นะครับ จะวัดความร้อน ในตอนคั่วนะครับ ตัวนี้จะเสียบอยู่ที่ hot air ของเครื่องคั่วนะครับผมได้ต่อให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าพี่แกมารับเดี๋ยวผมจะแจ้งแล้วก็อธิบายให้พี่แกอย่างละเอียดเลยนะครับเพื่อให้แกไปติดตั้งเองที่เครื่อง ครับ โอเคปิด สมมติว่าเราเปลี่ยนถังแก๊สแล้ว สมมติเราเปลี่ยนถังแก๊สใหม่แล้วแก๊สหมด นะครับเปิดวาล์ว นะครับ ตอนนี้ผมตั้งอุณหภูมิ ให้มันตัดแก๊สเนาะกัน พูดง่ายๆคือเรา อันนี้สมมุตินะครับอยู่ที่เครื่องคั่วของ roaster อีกทีว่าเราจะให้มันตัดที่เท่าไหร่บางท่านอาจจะตัดที่250 240นะครับอันนี้ผมแค่ลองเฉยๆ ให้มันตัดที่220เพื่อที่จะไม่ให้ เวลาเราตอนรอคั่วนะเพื่อจะไม่ให้อุณหภูมิเนี่ยมันดีดเกินสูงเกินทำให้1หม้อเราร้อนจนเกินไป2เปลืองแก๊สนะครับตัวเนี้ยกันได้เนาะเดี๋ยวเราเปิดเครื่อง ตัวนี้ไฟ นะครับเราดูเดี๋ยวผมจะรอหลีเร่งให้ดู มันค่อนข้างจะหลีเร่งง่ายอันนี้หลีนะครับหลี อันนี้หลี ค่อนข้างจะหลีเร่งง่ายนะครับ มันค่อนข้างละเอียดเลยนะครับไอ้ไมโครวาล์วตัวนี้ ปรับได้ละเอียดเลย นี่ปรับได้แรงเลยนะครับ นี่แรงมาก นะครับ นี่ไฟแรงมาก เดี๋ยวผมหลีก่อนให้มันพอดี ค่อนข้างจะปรับได้ละเอียดเลยปรับง่ายด้วย ครับ เดี๋ยวผมจะลองให้มันตัดแก๊สดู ตัวนี้สมมุติว่าเราจำลองอยู่ที่เครื่องคั่วเนาะ ตัวนี้อยู่ที่เครื่องคั่วเราจะเอาเผาไฟดู ความร้อนขึ้นปุ๊บ ถ้ามันเกิน220มันจะตัดเลย นะครับตัดแล้วนะครับ ตอนนี้ตัดแล้ว ถ้ามันต่ำกว่า220มันก็จะทำงานอีก ตอนนี้แก๊สตัดหมดแล้วนะครับ แก๊สตัดหมดแล้วนะครับเดี๋ยวให้มัน ดาวให้ต่ำกว่า220ทำงานแล้วนะครับ ทำงาน ตัดนะครับ ไฟตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้มันทำงาน นะครับ ตัด นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่กราฟต่อ เดี๋ยวเราให้ไฟติดนะครับค่อยเปิดกราฟ เริ่ม เดี๋ยวผมจะลองนี่คือจะโชว์ให้ดูว่ากราฟสามารถใช้ได้เลยนะครับเพียงแค่ ติด driver นะครับ นะครับในกราฟทำงานแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเอาลนไฟ กราฟขึ้นเร็วมากนะครับ นี่ดูกราฟ270นะครับเวลาเราคั่วจริงกราฟมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับมันจะค่อยๆขึ้นไปแต่ตัวเนี้ยผมเอามาลนไฟ มันเลยกระโดดไปกระโดดมานะครับ อันนี้เพียง ให้ทาง roaster ดูนะครับว่ากราฟสามารถใช้ได้นะครับสำหรับตู้ control ตัวนี้ temp control ตัวนี้แล้วก็ thermocouple ตัวนี้นะครับ ชุดนี้ ที่จะช้าหน่อยก็คือการจูนแก๊สเราต้องจูนแก๊สให้ไฟเป็นสีฟ้านะครับให้ได้เยอะที่สุดนะครับ มันจะช้าตรงที่เราจูนแก๊สค่อนข้างจะใช้ทักษะหน่อยนะครับ โอเคสมมุติว่าเราจะปิดระบบ เราก็ปิดตัวนี้นะครับปิด ก็ดับเลย นะครับปิดปุ๊บ ผมขอปิดคอมก่อน ปิด โอเค เสร็จเรียบร้อยก็ปิดวาล์ว ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากโรสเตอร์สนใจ นะครับ เครื่องคั่วมีปัญหาอยากจะซ่อมอยากจะทำเครื่องคั่วใหม่หรือว่าทำตัวใหม่เลย ผมสามารถทำให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสร้างหรือซ่อม ทำได้ทั้งหมดนะครับ แล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ